มาตอบข้อสอบภาษาอังกฤษแบบง่ายๆกับครูพี่ทาม์ยครับสำหรับข้อนี้เนี่ยเป็นการวัด structure เนาะดูจาก choice เป็นคำกลุ่มประเภทเดียวกัน พิจารณาให้ดีจากตัวอย่างจากโจทย์นะครับว่าเขาต้องการอะไรจากเรา เขาบอก the job scheme requires that every graduate dot dot in Thailand for 2 years after graduation ลักษณะแบบนี้สังเกตไหมครับว่าอ่ะแบ่งโครงสร้างประโยคก่อนนะครับ ก็ the jobs เนี่ยเป็น subject ชัดเจน the job scheme นะ scheme ในที่นี้เนี่ยก็คือเป็นโปรแกรมเป็นโครงการอะไรอย่างเงี้ยนะฮะjob scheme ก็คือเป็นเหมือนแบบโครงการจัดงานตรงนี้เนี่ยโครงการในการทำงานอะไรพวกนี้เนี่ย require that นะก็คือปกติ require เนี่ยมันจะแปลตรงง่ายๆเลยก็คือ need นั่นเองต้องการนะครับอ่ะ require เป็นเหมือนแบบคำอีกระดับหนึ่งเลเวลหนึ่งนะฮะเอามาแทนที่ need ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะจำได้ง่ายๆก็คือมีความหมายคล้ายๆกับ need นั่นแหละนะฮะก็จะต้องการให้นะฮะevery graduate นะ every graduate เนี่ยก็คือเหมือนแบบบัณฑิตทุกคนก็คือคนที่เรียนจบปริญญาทุกคนเนี่ยนะครับ dot dot ทีนี้ that เนี่ยนะมันเป็นส่วนขยายมันเป็น clause ที่เอามาเหมือนแบบขยายเพิ่มเติม เพราะว่าไอตัว schemes เนี่ยมันเป็น subject หลักของประโยคเนาะ requires เป็น verb นะครับ แล้วก็ตามด้วย that นะต้องการต้องการอะไร every graduate เนี่ยมันก็เลยกลายเป็น subject ของ that ที่เอามาขยายตรงนี้ ทีนี้เนี่ยมันก็จุดจุดจุดแล้วก็มี in Thailand เพราะฉะนั้นแล้วในกรณีแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เขาต้องการในตอนนี้ก็คือเป็น verb นั่นเองนะครับ เป็น verb ของ every graduate ซึ่งหลายคนเนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะต้องตอบ choice 2เลยหรือเปล่า เพราะว่า every เนี่ยนะครับ every หรือว่า each เนี่ยมันจะต้องตามด้วยverb ที่มันเป็น singular ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น verb singular ก็ต้องเติม s เนาะแต่ว่านะครับในบริบทตรงนี้เนี่ยนะครับมันมีความน่าสนใจตรงที่ว่ามันอยู่ในลักษณะของ subjunctive นะครับนั่นก็คือไอตัวของต้นประโยคเนี่ยมันเขียนว่า require that เห็นไหม require that เนี่ยนะครับมันเป็นกรณีของเชิงการแนะนำนะเพราะฉะนั้นมันจะมีตระกูลพวก ask นะ ask require requests urge suggest recommend อะไรตระกูลพวกนี้นะครับก็คือask require request ก็คือขอร้องร้องขอนะแล้วก็เหมือนแบบ suggest recommend ก็คือแนะนำในลักษณะแบบนี้เนี่ย require that นะก็คือเหมือนเป็นลักษณะว่าไอตัวของโครงการในการทำงานหรือว่าโครงการหรือว่าสัญญางานอันเนี้ยเนี่ยนะครับมันเหมือนแบบร้องขอนะก็คือเป็นอารมณ์เหมือนแบบร้องขอแบบเชิงบังคับหน่อยแล้วก็ร้องขอให้เหมือนแบบบัณฑิตทุกๆคนเนี่ยนะฮะก็คือควรจะต้องอยู่ อันนี้เนี่ยถ้าแปลเนี่ยมันจะได้เป็นควรจะต้องอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็นเชิง subjunctive นะก็คือความปรารถนา ฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเราจะต้องใช้เป็น verb ศูนย์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าตามรูปโครงสร้างเต็มมันจะมี should อยู่ข้างหน้าแต่ว่ามันจะถูกละเอาไว้นะมันจะกลายเป็นเหมือนแบบ every graduate หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ verb อะไรก็แล้วแต่ไอ้ subject อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น singular หรือ plural เนี่ยมันจะตามด้วย verb ศูนย์เสมอ ในกรณีที่ถ้าประโยคข้างหน้าเนี่ยมันเป็น require that นะ ask that นะ ask require requests นะ that พวกนี้นะครับหรือว่า Suggest recommend อะไรพวกนี้ได้เช่นกันนะเพราะฉะนั้นในกรณีของข้อนี้เนี่ยก็จะตอบ choice 2 ได้โดยทันที จริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่าแม่นเกี่ยวกับประเด็นของ subjunctive เนี่ยนะครับ subjunction เนี่ยมันจะค่อนข้างเห็นภาพชัดแล้วก็ตอบได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่จะบ่งชี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือดูก่อนนะ require that นะrequest that นะ ask that นะหรือว่าrecommend that อะไรพวกนี้นะครับก็จะเหมือนแบบตามด้วย subject แล้วก็ verb 0เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ choice ที่ 1 นั่นเองครับ